เล่นอะไรอยู่เหรอจ้าภูเขาเล่นลูกยางนาอยู่ครับภูเขาขอมาจากเพื่อนที่โรงเรียนภูเขารู้ไหมว่าไอ้ลูกยางนาเนี่ยที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยทำไมมันจึงมีครีบเหมือนกับปีกนั่นสิคบภูเขาก็ไม่รู้เหมือนกันก็เพราะว่ายางนาเนี่ยเป็นไม้ใหญ่ลำต้นสูงถ้าลูกตกใต้ต้นมันก็จะเกิดใต้ต้นจะมีการแย่งอาหารกันเองจึงต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด โดยมีครีบลักษณะคล้ายปีกเพื่อให้ลมพัดไปตกและเติบโตในที่ที่ไกลๆได้ยังไงล่ะจ๊ะแล้วภูเขาเนี่เคยเห็นต้นยางนาหรือเปล่าละจ๊ะไม่เคยเห็นครับต้นยางนาเป็นยังไงหรอคะคุณลุงต้นยางนาเหรอเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่มากเลยมันไม่ผลัดใบด้วยบางต้นสูง30เมตรก็มี40เมตรก็มีดอกเนี่ยสีชมพูแล้วก็ออกเป็นช่อเดียวตามง่ามใบมักจะออกในช่วงเดือนธันวาถึงเดือนมกรา ลูกของมันที่ภูเขาถืออยู่เนี่ยจะสุกอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมเราเคยอ่านเจอในหนังสือสารานุกรมไทยด้วยว่าต้นยางนาจะมีในเฉพาะแถบพื้นที่เอเชียอาคาเนย์เท่านั้นด้วยลำต้นที่สูงโดดเด่นกว่าพันไม้ชนิดอื่นๆจึงทําให้เป็นเสมือนพยาไม้ทั้งในป่าดิบแล้งและป่าดิบชื้นนอกจากนี้ต้นยางนายังจัดว่าเป็นไม้ดีมีค่าและหายากอีกด้วยต้นยางนานปัจจุบันนี้เนี่ย มันหายากขึ้นทุกทีปกติเนี่ยเขามากักจะปลูกแถบที่ลาบริมแม่น้ําตอนนี้เนี่ยถูกคนบุกลุกทําลายกลายเป็นเลือกสวนไรนาไปซะหมดตอนนี้หลายหน่วยงานก็เลยออกมารณรงค์ที่จะให้ช่วยกันปลูกต้นยางน,นาเพิ่มเพื่อที่จะเพิ่มไม้ยางนาในธรรมชาติให้มากขึ้นไงล่ะปลูกต้นยางนาเยอะๆแล้วมันมีประโยชน์ยังไงหรอครับก็เอาลูกของมันมาโยนเล่นเหมือนที่ภูเขาเล่นอยู่เมื่อกี้นี้ยังไงล่ะจ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยยางนาเนี่ย มันใช้ทําสมุนไพรได้หลายอย่างด้วยจ่ะโอ้โหไปสมุนไพยได้เหรอครับแล้วช่วยแก้โรคอะไรเหรอครับแต่ละส่วนของต้นยางนาเนี่ยมันใช้ทําเป็นยาเนี่ยได้ไม่เหมือนกันไหนดาวลองบอกน้องหน่อยได้ไหมว่าส่วนไหนเนี่ยมันใช้ทํายาอะไรได้บ้างได้ค่ะคุณลุงต้นยางนานเนี่ยนะเปลือกของต้นเราจะนําไปต้มดื่ม เพื่อแก้ตับอักเสบบำรุงร่างกายช่วยฟอกโลหิตและก็ยังใช้ทาถูนวดแก้ปวดข้อต่างๆได้อีกด้วยส่วนมเล็ดต้มใส่เกลือน,นิดหน่อยใช้อมแก้ปวดฟันแก้ฟันโยครอนได้จ้ะแล้วส่วนของน้ำมันยางใช้ทารักษาแผลเน่าเปื่อยแผลมีหนองแล้วก็แผลโรคเรือนได้สามารถใช้ทาไม้และยาแนาวเรือทาเครื่องจักรสารแล้วก็ทำใต้ได้อีกด้วยนะโอ้โหมีประโยชน์มากมายขนาดนี้สงสัยขอ,ขอต้องกลับไปบอกเพื่อนเพื่อ ให้ปลูกต้นยางนากันเยอะๆแล้วสิครับดีจ้าแต่ว่าตอนนี้นะพี่ขอยืมลุกยางนามาเล่นบ้างได้ไหมจ้าอาคอยากเล่นก็ไม่บอกอย่างนี้ลุงไปเล่นทุกคนได้ไหมล่ะได้ค่ะร่วมสนับสนุนของรางวัลโดยสำนักพิมพ์บุ๊กเวฟ สนุกฉลาดปราศจากพิษภัยร่วมสร้างนักสำรวจโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนบริษัทบุญรอดบิวอรี่จำกัดกลุ่มบริษัทแหลมทองสหาการ